แต่น่าเอาเห็ดคู่นี่เนาะ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี
เห็ดคู่สิทำได้
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องน้องอาเนยนะมื้อนี้ก็ มาเบิ่งมาส้มน้องกันป้าลุง แม่น้องอาเนยเซียน สิเผาหนูเนาะหนูบ่าวต่ายผากมาให้ เพิ่นบ่ได้มาเพิ่นผากหนูมาให้บ่าวต่ายนะ
เออ
หนูสามโตวป้าลุงเอ้ยแม่น้องอาเนยสิเผาไผ่ เผาไว้ปิ้งหรือไว้ขัวเนาะ เบิ่งหนูก่อนโอ้ มีหนูแม่สองโตวป้าลุงเอ้ยหนูเทิกตัวหนึ่ง
แล้วคนเห็ดครับ เอ๊ะ ผักเอานี่นะ อีทานสิมันเหี่ยวบ่แบบน่ะ เหี่ยวแห้งบ่
คนๆป้าลุง
เป็นคานเป็นคานมันเหี่ยวแห้งบ่
หนูแม่สองโตหนูเทิกตัวหนึ่งเนาะ
มันสิแห้งไว้นี่ มันเห็ดออกของหนา
น้องเอาเนยเผาก่อน พอน้องเอาเนยหมักหนูแม่กับพอน้องเอาเนยบ่อยู่บ่ลุงเอ้ย <laughs> เป็นเมื่อบ้านมาเศร้า
โอ้ยมันเป็นวินอยู่เลย
มันอยู่กับสิว่าหยอกคนอยู่ดอก
มันบ่มักจะได้หยอกเลย
<coughs> บ่ตายผักหนูแม่มาให้ละเด้อสิว่าแนวนี้
ว่ากินข้าวเมื่อเนาะ
ผักหนูแม่มาให้พ่อเนยแล้ว
แล้วมันแดดนี่แหละที่ถ่าย ลาย่อปลาขาวมาเป็นแรงเป็นง่ายอยู่บนได เกี่ยวคนละกาย เดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปโอ้ยจะมาถ่ายกูอ่ะ กูบ่อยากเบิ่งกล้องวะ บ่ายนี่แม่เห็นหน้าดอกวะ เขาบอกว่า อย่างนี้แม่เห็นหน้าดอกวะ เขาเคยไปตาช้างของเขา เพราะว่านั่นแหละไปตาช้างของเขา
โอ้ยหนูมีตัวอ้วนๆปลาลูกเลยมันไปแต่แสบเนาะ
มันเห็นคนคนดีก็
มะพร้าวสดๆเลยนี่
น้องสร้างมัน สมบัติเพิ่นว่าที่เอา
เผาแล้ว ตัวหนึ่งแล้ว
คำ อุ้มลงมาพี่บังคับนั่น มึงมาถือแดดแล้วมึงเป็นดวงกับลูกมึงนั่น
ตัวที่สามปะลุง หนู
โอ้ยเจ็บมือเลยเด้อผ่าบ่มีหูอยู่ ไม่ใช่ผ่าประตูนะ
เพิ่นผากมาหายเนาะเพิ่นบ่ได้มาสงสัยได้บ่หลายเนาะ
ประตูต้องสร้างไปเจใส่รถไฟมา
ถ้าได้หลายเพิ่นถึงเอามาหลายบ่ลุงเอ้ย สงสัยเพิ่นได้บ่หลายนี่ ผากมาสามโต สามโตก็พอดีกินแซ่บเนาะซ้ำนี่ มื้อแลงสิปิ้งบ่หรือนั่นใด
เนี่ยมัน
ยังบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดเมนูหยังเลยนี่
โอ้คนจะตายไส
เผาไว้ <coughs> ยันเน่าเนาะปะลุง โนสดๆแล้วนี่ <coughs> เพิ่นใส่กาบเอา
ไปขายอยู่เมืองไทยเลย แกงขนมทิพย์โลกไปเขาแล่นเขาได้ แล่นเขาซิ่งโลก แล่นเขาซิ่งคือ
เผาแล้วเรียบร้อยปะลุงแต่ว่าเฮายังบ่ได้ขูดอันนี้ออกเนาะยังบ่ได้ล้าง โนนาปะลุงเลย โนนาและโนเซ่แล้วเฮาก็ไปจัก <laughs> ไปเอาอัน นี้ออกนี่ เอาแนวดำๆมันออกเนาะแล้วก็ อันคั่ว เอาเนยสิคั่วก่อนไปเบิ่งผสมลงกันปะลุง คั่วหนู ปะลุงมาเบิ่งน้ำกันเด้อปะลุงซะเลยอัน โอ้ยเคียงแม่น้องเอาเนยอยู่ทางใดเนาะบ้าน ตั้งนั่ง แม่น้องเอาเนยก็สิมาขูดเนาะ ขูดขี้ฝุ่นน้ำดำออกก่อนขี้ฝุ่นไฟปะลุง เจ้าเผาไหมพูดเท่ากับ แม่น้องเอาเนยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ <laughs> แต่ยังน้อยก็ เฮือนบ่มีผู้ชายนะปะลุงแบบว่า เฮือนบ่มีผู้ชายเนาะเฮาก็บ่ได้ค่อยกินหนูดอกเฮาบ่ได้กินน้ำหมู่บ้านเมืองหมู่ว่าซั่นซะ บ่มีไผไปหาเนาะ แม่น้องเอาเนยก็บ่จักคือกันได้วิธีขูดแนวใด
เอาบ่แม่โลกมึงอ่ะ
โอ้ยขัวกินเบิดแล้วยายเอ้ย กินเบิดแต่เมื่อวาน ตอนนี้ก็กินเบิดแต่เช้าพุ่น
เอาไปจะไปสองสามสามทาง
<laughs>
อ้าว
เอาไปตะหัวแทนว้ายพี่น้องหางออก <laughs> พี่น้องอันนี้ว่าสิลูดอัน ลูดหางแบบนั้น ยังวะ ว่าสิลูดแบบเขาเผาแล้วเขาลูดหางมันออกค่ะเด้ แม่น้องอาเนยว่าสิลูดหางออกว่าดึงหางออก
ไปหาหยังกับไปสวยๆ มันแดดแล้วก็ ท้องลูกลากก็ให้ หน้ามา
โอ้ตัวนี้เผายังบ่นำปลาลุงก็สิไปเผาใหม่ สิไปเผาใหม่ก่อน
หน้ามาเออ ทุกคน
ขูดคนออกปลาลุง มาขูดคนโนนกันเด้อปลาลุง เมนูโนแซ่บๆได้นี่ เอาเลยล้างน้ำออกก่อน ล้างก็สิคั่วขี้เอากับปลาลุงเอ้ย
ใหญ่มากก็ง่ายแหะแต่ว่า ใหญ่ร้ายแล้วมันแตก เออน้อยร้ายแล้วมันหมุนเบิด
คั่วได้สองโตแล้วปลาลุงเอ้ย ล้างน้ำกับปลาลุงบาดนี้ แล้วละปลาลุงนี่ ให้น้องเนยจะเข้าตู้เย็นไว้ สิปิ้งให้น้องอาเนยนำหน่อยหนึ่ง <laughs> น้องอาเนยได้กินก่อนหมู่เลยนี่สิปิ้งให้น้องอาเนย พาเดินไปซื้อขนมแน่ เอาไว้ ไปส่งให้พ่อเนยอยู่เฮือนอันบีพุ่นพ่อเนยอยู่เฮือนบีพุ่น นี่ปลาลุงนี่ สิปิ้งหนูเถิก พ่ออัน นั่น ปิ้งมักแซ่บๆนะปลาลุงเนาะขัวก็แซ่บ มันเห็ดแซ่บนะ แม่น้องอันนั้นก็จะว่าให้แม่จื้นพุ่นละขัว แมลงเนาะ เอาขัวบ่แซ่บย่ำบ่ถือปากเพิ่น ว่าให้เพิ่นเฮ็ดให้พ่อใหญ่จ่อยกินปลาลุงมื้อแลงก่อน น้องคลิปนี้ก็สมมาพระก้อนนะกสิคอมลาพาจากป้าลุงเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอาเนยเด้อป้าลุงสบายดี